เล่าเรื่องผี ทุกที่มีตำนาน
สวัสดีครับ เล่าเรื่องผีทุกที่มีตำนานใน EP นี้ เราได้รับเรื่องเล่าจากพ่อณ ซึ่งพ่อณขอตั้งชื่อเรื่องเล่าเรื่องนี้ว่า คืนนี้ผีกินคน ก่อนที่เราจะไปรับฟังเรื่องเล่าเรื่องนี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วย เพราะเรื่องเล่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล หากท่านใดที่ไม่เชื่อในเรื่องแบบนี้ ท่านจะเปิดผ่านไปได้เลยนะครับ หรือหากท่านจะรับฟังเพื่อความบันเทิง จะขอขอบพระคุณครับผม และหากท่านใดที่เชื่อในเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องเล่าเรื่องนี้จะเป็นวิทยาทาน เมื่อใดที่ท่านตกอยู่ในสถานการณ์หรือเหตุการณ์ในลักษณะนี้ท่านน่าจะมีวิธีแก้ไขและเอาตัวรอดได้ครับ และเมื่อพร้อมแล้วเรามาฟังเรื่องเล่าของพ่อณเรื่องคืนนี้ผีกินคนไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ ผมชื่อณนะครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ ผมขอตั้งชื่อเรื่องว่า คืนนี้ผีกินคน และเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นเมื่อย้อนหลังไปในอดีตประมาณ 30-40 ปีให้หลัง ซึ่งตอนนั้นผมอายุราวๆ 30 กว่าปีครับ ในเย็นวันหนึ่งขณะที่ผมกำลังนั่งกินข้าวเย็นอยู่กับครอบครัว ซึ่งก็มีภรรยาและลูกร่วมวงกินข้าวกันอยู่ โดยมีตะเกียงนะครับ จุดไว้ตรงที่นั่งกินข้าว 1 อัน แล้วก็ตรงหัวบันไดอีก 1 อัน ในขณะที่เรากำลังนั่งกินข้าวนั้นก็เป็นช่วงเย็นๆครับ ก็ราวๆสัก 6 โมงเย็น 6 โมงเย็นไม่ถึงทุ่มนะครับ แต่ว่าแถวบ้านนอกเราในช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูหนาว มันก็จะมืดแล้วล่ะครับ คือมันมืดแล้วล่ะ มองอะไรไม่เห็นแล้วแหละ เพราะว่าในยุคสมัยนั้นไม่มีไฟฟ้าครับ ไม่มีไฟฟ้าใช้ จะมีแบบเต็มที่ก็เป็นไฟฉาย ซึ่งก็ใช้ถ่านเป็นก้อน หรือไม่ก็จะเป็น เป็นไต้เป็นตะเกียง ผมก็สังเกตเห็นว่ามีแสงไฟฉายตรงมาที่บ้านนะครับผมก็สังเกตเห็นแล้วล่ะเห็นแต่ไกลแล้วล่ะเพราะว่าไฟฉายมันจะเด่นชัดในช่วงกลางคืน มีไฟฉายมาสักประมาณ 2-3 ดวงครับเหมือนกับจะเร่งรีบผมก็ไม่ได้เอ่ยทักไม่ได้อะไรนะครับเพราะว่าบ้านนอกเขาจะถือกันไฟฉายทั้ง3ดวงก็ตรงมาที่บ้านผมพอมาถึง รั้วบ้านก็มีเสียงเรียกขึ้นพี่นะพี่นะซึ่งผมก็จำได้ว่าเป็นเสียงของรุ่นน้องคือคุ้นเคยกันครับอยู่ในอีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งก็จะอยู่ห่างจากหมู่บ้านของผมไปราวๆ1 กิโลผมก็ลงบันไดไปโดยถือเอาตะเกียงลงไปด้วย แล้วก็ไปแขวนไว้ตรงรั้วบ้านแล้วยืนคุยอยู่กับเทียนและเพื่อนที่มาด้วยอีก2คนสักพักหนึ่งผมก็กลับขึ้นมาบอกกับภรรยาและลูกกินข้าวเสร็จแล้วก็ พากันเข้านอนได้เลยนะไม่ต้องรอ เพราะว่าเมียของไอเทียนมันจะคลอดคืนนี้คงพักอยู่นั่นเลยหรือถ้ากลับก็คงกลับดึกภรรยาก็ เมียผมและลูกก็เน้นย้ำว่าหากมีใครมาเรียกในเวลากลางค่ำกลางคืนไม่ต้องลุกขึ้นมาเปิดไม่ต้องลุกขึ้นมาเปิดประตูหรือเปิดหน้าต่างดูไม่ต้องห้ามเด็ดขาดซึ่งถ้าผมกลับมาก็คือจะเปิดประตูเข้ามาเอง ก่อนที่จะลงจากบ้านไปผมก็กำชับไว้อีกครั้งหนึ่งผมลงบันไดมาไฟตะเกียงยังแขวนอยู่ที่รั้วนะครับรั้วบ้านมันจะมีเสาไม้สำหรับแขวนตะเกียงเอาไว้ซึ่งผมจะแขวนไว้เป็นประจำ คือมันมืดไงครับตอนกลางคืนมันจะมืดเพราะฉะนั้นเราจะแขวนตะเกียงเอาไว้เพื่อส่องสว่างให้มองเห็นว่ามีใครไปมีใครมาแถวๆนั้น แล้วก็ตะเกียงอีกอันนึงก็จะอยู่บนบ้าน พอเสร็จปุ๊บเราก็เดินนะครับสมัยก่อนคือใช้การเดินกันเอาเราก็เดินตามหลังกันมา ซึ่งเทียนมาหาผมในครั้งนี้ก็คือ เมียของมันกำลังจะคลอดลูกเมียเทียนกำลังจะคลอดลูกแล้วทีนี้คืนนี้มันเป็นยังไงก็ไม่รู้มันมีแสงประหลาดหลายดวง มาลอยวนเวียนอยู่แถวแถวบ้านซึ่งบ้านของไอเทียนก็จะอยู่ท้ายๆหมู่บ้านมันจะมีทุ่งนามี ต้นไม้เยอะแถวๆนั้นผมก็ถามไอเทียนว่าไปตามหมอตำแยมาหรือยังไอเทียนก็บอกว่าเรียบร้อยแล้วพี่หมอตำแยตอนนี้อยู่ที่บ้านตอนนี้หมอตำแยอยู่ที่บ้านแล้ว ผมก็ถามว่ามีใครบ้าง ซึ่งไอเทียนมันก็ บอกมาก็มีแต่ญาติๆนะครับก็มีแต่ญาติๆทั้งนั้น มีแต่ ญาติของไอเทียนแล้วก็ญาติของเมียไอเทียนซึ่งเราก็เดินไปคุยไปครับก็ใช้เวลานานพอสมควรก็กลับมาถึงพอกลับมาถึงก็เห็นหลายๆคนนะครับผู้เป็นผู้ชายประมาณ 5-6 คน 5-6 คนแล้วก็มีผู้หญิงมาช่วยกันก่อไฟตรงใต้ถุนบ้านกำลังต้มน้ำบนบ้านก็จะมี หมอตำแยแล้วก็มีพี่สาวของไอ้เทียนแล้วก็เมียของไอ้เทียนอีกคนหนึ่งที่อยู่บนบ้านซึ่งก็คือคนที่จะคลอดลูกเป็นไงพี่จันผมขอตั้งชื่อหมอตำแยว่าจันแล้วกันนะครับเป็นไงพี่จันมันใกล้จะคลอดหรือยังพี่จันแกก็ตอบลงมาว่ากูว่า น่าจะก่อนเที่ยงคืนอ่ะเฮ้ย อย่าพึ่งนะพี่ ยังไงยังไงก็ห้ามเอาไว้ก่อนอย่าพึ่งให้มันคลอดตอนนี้ไอ้นะมึงก็ว่าไปคนจะคลอดลูกมันจะห้ามได้ไงแกก็บ่นๆของแกไปผมก็เดินดูรอบๆบ้านซึ่งทุกคนก็ไปตัดเอาไม้หนามไม้ไผ่บ้างไม้หนามมาวางรอบๆบ้านคือทำให้มันสูงๆไว้ครับวาง รอบๆรั้วบ้านเอาไว้หมดแล้วคือกันไว้ก่อน ซึ่งในสมัยก่อนนะครับแถวๆบ้านผมแถวๆอีสานใต้บ้านผมมันจะอยู่ ติดชายแดนเลยนะครับระหว่างเขมรกับไทยมันจะอยู่ติดชายแดนเลยซึ่งบ้านแต่ละหลังก็อยู่ห่างกัน แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเลยนะครับสำหรับคนที่จะคลอดลูกเหตุการณ์แบบนี้มันจะมีดวงไฟแต่ว่าวันนี้มันจะมาเยอะเป็นพิเศษครับมันจะมีดวงไฟหลายๆดวงลอยวนรอบๆครับมันคล้ายๆกับว่า มันมีกลิ่นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไปเรียกพวกนี้มาแถวๆบ้านผมเขาจะเรียกผีโพง มีปอบแล้วก็กระสือไอ้พวกนี้มันชอบครับผมก็เดินดูแต่ละคนก็จะมีแบบส่งเสียงเอะอะคือไล่มันไปอย่าให้มันเข้ามาใกล้แล้วทีนี้มันก็มี 2-3 ดวง ที่มันวูบวาบเข้ามาใกล้อ่ะเข้ามาใกล้คือไปไล่มันก็ทำท่าว่าจะสู้นะครับมันก็ทำท่าว่าจะสู้เฮ้ยไม่ไหวผมเดินดูแล้วไม่ไหวว่ะถ้าเผื่อว่าคลอดออกมาตอนนี้นี่ เป็นเรื่องแน่ เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆผมก็มองดู คือ คืนเดือนนี้น่ะมันจะเป็นคืนเดือนมืดมันจะเป็นคืนเดือนมืดแต่ว่าคือดวงจันทร์มันไม่เห็นนะครับคือดาวอ่ะมันจะมีดาวดวงหนึ่งที่บอกเวลาได้มันก็ใกล้ ใกล้จะเข้าถึงเที่ยงคืนถ้าเป็นทุกวันนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก5 ทุ่ม เสียงหมอตำแยก็ดังขึ้นเฮ้ยน้ำร้อนได้หรือยังเร็ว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 พี่จันแกเรียกเพื่อที่จะเอาน้ำร้อนนั่นแสดงว่าเด็กจะออกแล้วไม่ได้คือเด็กออกไม่ได้นะครับถ้าเด็กออกมาเกิดสงครามระหว่างคนกับผีแน่นอนผมก็เลยรีบขึ้นไปพี่จันพี่จันอย่าพึ่งพี่อย่าพึ่งให้เด็กออก ไอ้นะกูก็บอกมึงแล้วว่าเด็กมันจะคลอดนะใครจะไปห้ามมันได้ผมก็รีบตรงไปที่เมียของไอ้เทียนทันทีแล้วผมก็บอกว่าเอ็งทนเอาหน่อยนะตอนนี้คือถ้าลูกเอ็งออกมาเสร็จมันแน่ เพราะคืนนี้มันเป็นคืนผีกินคนยังไงเราก็สู้มันไม่ได้ อย่าว่าแต่ข้าเลยต่อให้เป็นอาจารย์ของข้ามาอาจารย์ก็สู้มันไม่ได้เพราะงั้นเอ็งทนหน่อยแล้วผมก็ไปหยิบเอากระปุกจากตะกร้ากินหมากของพี่จันคือหมอตำแยครับ เอากระปุกปูนมันจะเป็นปูนขาวนะครับสมัยก่อนจะเป็นปูนขาวที่เขาทำมาจาก เปลือกหอยทำเองครับ ผมก็เอามาแล้วก็คิดถึงครูบาอาจารย์แล้วก็พูดคาถาอาคมที่ร่ำเรียนมาอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับซึ่งผมไม่ได้ลบหลู่หรือว่าอวดอ้างใดๆแต่คือเล่าเหตุการณ์ในขณะนั้นให้ฟังครับผมก็เอามาแล้วก็ป้ายรอบๆท้องของ เมียไอ้เทียนแล้วก็ว่าคาถาตามที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนมาวนไป3รอบเด็กมันก็ดิ้นเพราะว่ามันถึงเวลาที่จะออกแล้วแต่ว่า เด็กมันดิ้นจากนั้นมันก็นิ่งผมก็บอกกับเด็กอ่ะบอกว่าเองใจเย็นๆนะตอนนี้เองต้องอดทนก่อนทั้งแม่ทั้งลูกขอให้มันเลยเที่ยงคืนไปก่อนถ้าไปถึงตีหนึ่งยิ่งดีแล้วมันก็ไม่ชวนเบ่งนะครับมันนิ่งไปเลยพี่จันก็มองหน้าผมไอ้นะมึงเอาอีกแล้วเหรอพี่มันออกมาไม่ได้จริงๆในช่วงนี้แล้วผมก็รีบลงไปดูข้างล่างเพราะว่ามีเสียงเอะอะโวยวายมันมีไฟอยู่5ดวงครับพุ่งเข้ามาคือมันจะข้ามหนามเข้ามาให้ได้ถ้าพูดถึงพวกกระสือไอ้กระสือกระหังมันผ่านกระสือมันผ่านมาไม่ได้ไอ้กระหังนี่มันข้ามมาได้แล้วไอ้พวกปอบนี่คือมันพุ่งเข้ามาได้เลย ผมก็รีบลงไปสิ่งที่ผมเห็นก็คือไอ้ไฟสามดวงที่มันวูบวาบวูบวาบในครั้งแรกอ่ะตอนนี้มันเพิ่มมาเป็น5ดวงที่มันเข้าใกล้ที่อยู่ห่างๆอ่ะไม่นับนะครับที่อยู่ห่างๆเยอะมาก เพราะว่าคืนนี้มันเป็นคืนที่ครูบาอาจารย์บอกว่าคืนนี้อ่ะมันเป็นคืนผีกินคนเขาจะปล่อยของกันเยอะผมก็เลยหักไม้ไผ่มันเป็นกิ่งไม้ไผ่ หักมาแล้วก็ลูดใช้มือลูบผมหักมา3อันแล้วก็แบ่งให้ทุกคนให้3คือให้ทุกคนอ่ะ ที่กำลังวิ่งไล่อยู่ผมบอกว่าใช้ฟาดมันเลยโดนไม่โดนฟาดไว้ก่อนผมก็กลับขึ้นไปบนบ้านแล้วทีนี้ก็มีเสียงร้องทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับเสียงร้องแล้วก็มีเสียงฟาดไม้อ่ะกลางอากาศแบบผ่านอากาศไปเสียงดังฟู่ฟู่ฟู่เป็นไงบ้างพี่จันมันจะไหวไหมแม่มันจะไหวไหมแล้วไอ้เด็กมันเป็นไงบ้างมึงดูเอาไอ้เด็กมันก็ไม่ดิ้นตั้งแต่ที่มึงทำนู่นแหละแล้วแม่มันก็นิ่งๆอยู่เจ็บหรือเปล่าไม่รู้ผมก็เข้าไปถามเมียไอ้จันไอ้เมียไอ้เทียนเมียไอ้เทียนบอกว่าไม่เจ็บพี่มันไม่เจ็บอ่ะแล้วเด็กก็ไม่ดิ้นมันไม่ชวนเบ่งด้วย งั้นเองก็ทนทนก่อนเดี๋ยวข้าขอสักอย่างไม่ได้ก็เที่ยงคืนกว่าๆให้มันเลยเที่ยงคืนไปอ่ะ แล้วผมก็กลับลงมาเพราะว่าเป็นห่วงข้างล่างด้วยพอกลับลงมาฝั่งของไอ้เทียนก็มีเสียงโวยวายขึ้นเพราะว่าฝั่งนั้นมันข้ามรั้วหนามเข้ามาได้3ตัวแล้วไอ้เทียนมันก็อยู่คนเดียวผมก็เลยเรียกอีก2คนที่มีไม้ไผ่ที่ผมทำให้อ่ะ เฮ้ยไปช่วยไอ้เทียนก่อนเร็วเร็วเร็วแล้วทั้งสองคนก็รีบวิ่งเข้าไปสมทบคือตอนนี้นี่มันบุกเข้ามาถึงแล้วอ่ะมันบุกเข้ามาถึงแล้วตั้ง3ตัวนะครับแล้วไอ้ที่มันอยู่รอบๆอ่ะมันก็ยังหาทางที่จะบุกเข้ามาอยู่นั่นแสดงว่าไอ้3ตัวที่มันบุกเข้ามานี่มันมีพลังที่เหนือกว่าตัวอื่นๆแต่มันเป็นดวงไฟนะครับมันเป็นดวงไฟที่มีหัวนะเป็นหัวของคนนี่แหละครับเป็นหัวเหมือนกับหัวกะโหลกแต่ว่า มันไม่ใช่กะโหลกมันเป็น หนังหุ้มอ่ะ หนังหุ้มกะโหลก ตามันจะแดงแล้วตรงโพรงจมูกของมันที่มันเป็นวูบวาบวูบวาบมันจะเป็นแสงสีตามที่มันเรียนวิชามาครับบางตัวมันก็เป็นสีเหลืองบางตัวมันก็เป็นสีออกเป็นน้ำเงินอ่อนๆบางตัวก็ออกเป็นสีส้มซึ่งก็แล้วแต่วิชาที่มันผิดครูไอ้3ดวงกับไอ้3คนก็ต่อสู้กัน ผมก็ไปหยิบเอาดินขึ้นมาครับดินที่อยู่ใต้ถุนบ้านหยิบเอาขึ้นมาแล้วก็เป่าคาถาเข้าไปจากนั้นผมก็ขว้างออกไปเลยซึ่งไอ้3ตัวนั้นก็ร้องครับร้องลั่นเลยแล้วก็รีบพุ่งกลับออกไปจากนั้นผมก็เอาข้าวสารมาโรยรอบๆอีกครั้งหนึ่งโรยแล้วก็ขว้างออกไปทั้งข้างบ้านหลังบ้านข้างบ้านทั้งสองข้างหลังบ้านแล้วก็หน้าบ้านมันก็มีลมเพลมพัดคือไอ้ผีอื่นๆที่ไม่แสดงตนแต่ว่ามาดักรอโอกาสอยู่รอบๆมันก็โดนเข้าไปด้วยคราวนี้มันยิ่งกว่า เกิดสงครามเลยก็ว่าได้เพราะว่าเสียงร้องโหยหวนโวยวายโอ้โหเยอะไปหมดผมว่าแย่แน่แย่แน่ถ้าเผื่อว่าให้คลอดออกมาแล้วเหตุการณ์มันก็เงียบไปเหตุการณ์มันเงียบไปนะครับเงียบไปผมก็เฝ้ามองดู ดาวดวงนั้นได้เวลาครับมันเงียบแบบไม่มีอะไรให้เห็นเลยเงียบแบบผิดปกติอ่ะซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะเอายังไงผมก็ขึ้นไปยืนอยู่ตรงชานบ้านมองดูรอบๆอยู่ไกลๆยังมีแสงอยู่ครับอยู่ไกลๆยังมีแสงอยู่ เลยเที่ยงคืนมาหน่อยนึงตรงรั้วหลังบ้านผมเดินไปมองออกไปทางหน้าต่างผมตกใจเลยอ่ะมันมีเหมือนกับเราส่องไฟไปโดนตา ตาสัตว์ตอนกลางคืนน่ะมันจะเป็นแสงมันมีแสงเล็กๆในลักษณะอย่างนั้นแหละครับเป็นคู่คู่จำนวนเยอะมากจำนวนเยอะมากเลยอ่ะเหมือนกับว่ามันจ้องที่จะบุกเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ผมรีบลงมาแล้วก็อาศัยทรายเสกของอาจารย์คือที่พระท่านทำตอนที่ท่านสร้างโบสถ์แล้วก็เอามาต่อโดยเอามาต่อยอดนะครับคือเราได้มากำมือหนึ่งอย่างนี้เราก็มาทำเพิ่มบูชาเอาไว้ซึ่งก็มีครูบาอาจารย์ทำเพิ่มให้แล้วผมก็เอามาด้วยผมก็เอาลงไปคลุกเคล้ากับดินซึ่งก็ขออนุญาตพระแม่ธรณีท่านดินที่อยู่ใต้ถุนบ้านแล้วก็ขว้างออกไปฝั่งทางนั้นแหละครับเสียงมันเหมือนกับเป็นพายุเสียงฟุ่บเสียงมันเหมือนลมแรงๆอ่ะแต่ว่ามันเป็นลมที่พัดออกไปนะครับไม่ใช่พัดเข้ามาพัดออกไปไอเทียนกับเพื่อนที่อยู่ตรงนั้นถึงกับล้มทั้งยืนเลยเพราะว่ามันมีจำนวนเยอะมากเยอะแบบไม่คิดว่ามันจะเยอะได้ขนาดนั้นแล้วมันก็เสียงร้องโหยหวนพุ่งออกไปทางฝั่งทุ่งนาแล้วก็หายไปเลยผมรีบขึ้นไปบนบ้านแล้วก็ไปดูส่องดูดวงจันทร์สลับกันไปมาคือมันไม่ไหวแล้วแล้วก็บอกให้น้ำร้อนต้มเลยน้ำร้อนต้มเลยแล้วพี่จันเตรียมตัวเพราะยังไงก็คือ เราคงให้เขาคือกักเขาไว้ได้ไม่นานถ้านานไปมันจะมีปัญหาผมก็เลยไปทำพิธีขอขมาแล้วครับทีนี้ก็ลบปูนออกไอเด็กมันก็ชวนเบ่งเลยแล้วก็คลอดออกมาพอเสียงเด็กร้องแค่นั้นแหละครับกลิ่นคาวเลือดคงไปกระตุ้นให้พวกมันย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามันก็เลยเที่ยงคืนไปแล้วเกือบเกือบจะตีหนึ่งแล้วคราวนี้เอาอยู่ครับคราวนี้เอาอยู่แน่นอนผมก็เอาธูปไปปักไว้ตรงรั้วทั้งสี่ทิศพวกมันเข้ามาไม่ได้ครับก็วน ได้แค่วนเวียนอยู่บริเวณนั้นเหตุการณ์ของคืนนั้นก็ผ่านไปด้วยดีแต่ก็เล่นเอาทุลักทุเลพอสมควรณปัจจุบันนี้เด็กคนนั้นก็โตแล้วครับได้แฟนต่างชาติผมก็ขอจบเรื่องเล่าแต่เพียงเท่านี้แต่ก่อนที่จะจบผมขอบอกอีกครั้งนะครับว่า เรื่องเล่าที่ผมเล่าให้ฟังนี้ผมไม่ได้ อวดอุตริไม่ได้อวดอ้างและไม่ได้ลบหลู่ครูบาอาจารย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าผมต้องการที่จะเล่าให้ฟังเพื่อเป็นวิทยาทานท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นสิทธิ์ของท่านครับผมขอจบเรื่องเล่าแต่เพียงเท่านี้เรื่องเล่าของพ่อณก็จบไปนะครับหากท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ขอกำลังใจนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป เรื่องเล่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ หากท่านไม่เชื่อ ท่านสามารถที่จะเปิดผ่านไปได้เลย แต่ถ้าหากว่าท่านไม่เชื่อ แต่ท่านต้องการที่จะรับฟังเพื่อความบันเทิง ก็จะขอขอบพระคุณนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านใดที่เชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นวิทยาทานและหนทางในการป้องกันให้กับทุกๆท่าน เล่าเรื่องผีทุกที่มีตำนานใน EP นี้ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ